ทั้งสามรีบวิ่งสุดแรงจนเจอลำธารใสไหลเอื่อย หมูแคระตาโตร้องออกมาอย่างดีใจ ทั้งสามก้มหน้าดื่มน้ำเสียงดังซู่ ความเย็นไหลผ่านลำคอเหมือนชุบชีวิตใหม่ หมูแคระพูดทั้งน้ำตาคลอ ไม่เคยรู้เลยว่าน้ำจะอร่อยได้ขนาดนี้ หมาจุดดัลเมเชียนดื่มพลางหอบแล้วหัวเราะ ถ้าช้ากว่านี้อีกหน่อยคงได้แห้งตายกลางป่าแน่ๆ แมวลายยิ้มมุมปาก ตาวาววับด้วยความสุขใจ หลังจากสดชื่นกันแล้ว ทั้งสามเดินต่อไปจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยลูกแอปเปิลป่าสีแดงสด ลูกโตกลมฉ่ำวาว กลิ่นหอมหวานแตะจมูก หมูแคระกลืนน้ำลายเอื้อก ถ้าได้กินสักคำคงหวานกว่าผลไม้ในเมืองเป็นร้อยเท่าแน่ แต่ต้นนั้นสูงเกิน ไม่มีใครปีนขึ้นได้ ทั้งสามมองตาละห้อย เสียงหัวเราะกวนๆ ก็ดังลงมาจากกิ่งบน เป็นลิงตูดแดงกำลังกินแอปเปิลอย่างสบายใจ ฮ่า อยากกินก็ปีนขึ้นมาเองสิ ไม่งั้นก็อ้าปากรอเศษที่กูแทะแล้วไปเถอะ ฮ่าหมูแคระโวยวาย ไอ้ลิงกวนตีน หมาจุดเห่าเสียงดัง ลงมาสิวะ อย่ามานั่งหัวเราะอยู่บนนั้น แมวลายเชิดหน้าข่มไว้ ฉันเป็นแมวผู้ดี ด่าไม่ค่อยเป็นหรอก แม่สอนไม่ให้ด่าคน แต่ด่าลิงคงไม่เป็นไร เพื่อนทั้งสองตะโกนยุ ด่ามันเลยแมว ใช่ ด่ากลับไปเลย เย้ยวเย้ยวเชียเชีย แมวลายยังพยายามกลั้น แต่เมื่อลิงเสียดแทงจี้ใจดำ เสียงฟอก็ดังลั่นโธ่เอ้ย อย่าให้ฉันด่านะ แต่ถ้าจะให้ด่า ฟังดีๆ ไอ้ตูดแดงเถือก ไอ้หน้าเผือกเปื้อนแอปเปิ้ล ไอ้ลิงตกกะละมัง ไอ้ข้างขี้โม้ ไอ้โง่ดักดาน ไอ้บ้าน แต่หักไอ้คนรัก ไม่มีไอ้ผีเกาะหลังแถมไอ้จ๋อหัวหยอง ฉันไม่ค่อยด่าใคร แต่ถ้าให้กูด่า รับรองเละ เสียงก้องป่า หมูแคระกับหมาดัลเมเชียนถึงกับอึ้ง ทันใดนั้นเสียงโหยหวนก็ดังแหลมสะท้อน ผัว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 ใครมันกล้ามาด่าผัวครู ชะนีเมียลิงโหนเถาวัลย์ลงมา ยืนแผดเสียง อ๋อ ไอ้พวกนี้เอง ไอ้หมูตดถี่ ไอ้หมาไฟกระพริบ ไอ้แมวซดน้ำปลา หมูแคระร้องโวยวาย ไม่ใช่ตดถี่สักหน่อย มันระบบย่อยไม่ดีต่างหาก หมาดัลเมเชียนเห่าโวย ไฟกระพริบบ้าอะไร นี่มัน speed mode โว้ย แมวลายกัดฟันเสียงต่ำ ซดน้ำปลาเหรอ ถ้ายังปากหมาอีกคำเดียวละก็ แมวกระโจนปีนต้นไม้ ข่วนเปรี้ยงเปรี้ยง ฟอเสียงลั่น ลิงกับชะนีตาเหลือก เผ่นขึ้นกิ่งสูงสุดแอปเปิล หมูแคระรีบคว้าลูกมากัดดังกรอบ เนื้อกรอบฉ่ำหวานหอมมากว่าที่เคยกินในเมือง หมาดัลเมเชียนะก็กัดอีกลูก หอนอย่างสะใจ แมวลายนั่งเชิดบนกิ่ง กอดอกพูดเสียงเย็นชา จำไว้ใครคิดยั่วฉัน สุดท้ายก็หนีหัวซุกหัวซุนเหมือนพวกแกนี่แหละ เสียงหัวเราะของสามเพื่อนซี้ดังก้องไปทั่วทั้งป่า ท่ามกลางผัวเมียลิงชะนีที่ยังเกาะกิ่งสูงสุดอย่างน่าเวอเวอ